บุญเพ็งหีบเหล็ก ชื่อที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนทั่วทั้งเมือง บุญเพ็ง ชายผู้มีความรู้ด้านไสยศาสตร์และเวทมนต์ดำ เขาใช้ศาสตร์เหล่านี้ในการหาผลประโยชน์และสร้างความร่ำรวยให้กับตนเอง แต่การกระทำอันโหดร้ายของเขาก็สิ้นสุดลงเมื่อความลับถูกเปิดเผย และเขาถูกตัดสินให้รับโทษสถานหนัก โดยการพิจารณาคดีนั้นมีบทลงโทษให้นายบุญเพ็งรับโทษประหารชีวิต ณ ลานประหารบริเวณวัดภาษี โดยในสมัยรัชกาลที่หกนั้น บริเวณดังกล่าวถือเป็นบริเวณที่ห่างไกล ตามคำบอกเล่าจากบทความของศิลปวัฒนธรรมที่เขียนโดยพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กกล่าวเพิ่มเติมว่ากว่าจะประหารชีวิตนายบุญเพ็งได้เพชฌฆาตต้องใช้ความพยายามถึงสองครั้งกว่าจะสำเร็จ โดยเชื่อว่าเพราะนายบุญเพ็งอาศัยเวทมนต์คาถาทำให้การประหารชีวิตของนายบุญเพ็งในครั้งแรกไม่สำเร็จ เพชฌฆาตจึงสั่งให้นายบุญเพ็งคายของที่อยู่ในปากออกมา จึงปรากฏเป็นวัตถุสีดำขนาดเล็ก การประหารชีวิตในครั้งที่สองจึงสำเร็จ พี่โอ๊คมีภาพถ่ายต้นฉบับของเหตุการณ์ครั้งนั้นหลายภาพ ซึ่งบางภาพก็น่ากลัวเกินจะออกสื่อ พี่โอ๊คบอกว่าเรื่องราวของนายบุญเพ็งรู้จักกันในวงกว้างไปถึงอีกซีกโลกในนาม The Iron Box Killer โดยหนังสือพิมพ์ชื่อดังจากฝรั่งเศส Le Petit Journal ก็มีภาพปรากฏการประหารชีวิตบนหนังสือพิมพ์เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินสยามด้วยเช่นกัน โดยภาพในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ก็มีจัดแสดงอยู่ที่วิลล่ามูเซ่เขาใหญ่ นับเป็นคดีที่เป็นกรณีศึกษาถึงเรื่องราวสืบคดีที่ลี้ลับ วิวัฒนาการทางกฎหมาย และวิธีการลงโทษในสมัยโบราณที่เล่าขานจนถึงปัจจุบัน